สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก by Witch Aim Tarot นะคะ แม่มดเอมค่ะ วันนี้จะมาอ่านไพ่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนจะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันค่ะ วันนี้แม่มดใช้ไพ่ในการอ่านสองสำรับนะคะ Witches Tarot ค่ะ และ Everyday with Tarot นะคะ การอ่านนี้ค่ะ อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะสลับกันในตำแหน่งของคุณและเขา ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ แม่มดขอให้เพื่อนๆค่ะ ทำสมาธิหลับตานึกถึงหน้าเขาคนนั้น แล้วอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนนะคะ ของชาวราศีพิจิก หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนค่ะ มีไพ่หลายใบอยากจะออกมามากเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีพิจิกค่ะ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนค่ะ The Tower ค่ะ Ten of Wands ค่ะ Six of Cups ค่ะ Ten of Pentacles ค่ะ Two of Wands ค่ะ Four of Wands ค่ะ Hangman ค่ะ The World ค่ะ Six of Wands ค่ะ The Fool ค่ะ ราศีพิจิกนะคะ กำลังอยู่ในสถานการณ์นะคะ ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ ไพ่ Tower หมายถึงว่าตอนนี้ค่ะให้ระมัดระวังตัวเองนะคะ คุณอาจจะกำลังเกิดปัญหาใหญ่เข้ามาค่ะ มันมีเรื่องเหตุการณ์กระทันหันที่จะต้องเข้ามานะคะ จะมีปัญหาเข้ามาค่ะ มันเป็นปัญหาที่เหมือนกับเป็นปัญหา ที่เกิดขึ้นกระทันหันน่ะนะคะ ปัญหาเนี้ยนะคะ มันเป็นปัญหาที่คุณแบกรับ มันเป็นปัญหาที่คุณรู้สึกว่าตัวคุณหนักและเหนื่อยอะค่ะ เป็นเรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การที่จะต้องตัดสินใจเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ เหมือนกับกำลังดูสถานการณ์ กำลังวิเคราะห์สถานการณ์นะคะ ว่าจะทำยังไงกับเหตุการณ์ในขณะนี้ ความสัมพันธ์มันเหมือนถึงจุดที่จะต้องตัดสินใจอะนะคะ ยังตัดสินใจไม่ได้ค่ะ ยัง ยังเลือกไม่ได้ค่ะ คนเขา เขาคนนั้นของคุณอะนะคะ อาจจะเป็นคนที่ เป็นคนร่าเริงสนุกสนานค่ะ เขามีลักษณะ เหมือนกับเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีค่ะ เป็นคนที่ใครเห็นใคร พบปะใครได้พูดคุยด้วย เขาจะรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีความสนุกสนานน่ะนะคะ เป็นคนที่ชอบ อืม ไม่ชอบการผูกมัด แล้วก็ไม่ชอบการมีพันธะใดๆอะค่ะ เป็นคนที่ยังไม่ค่อยจริงจังในเรื่องความรักสักเท่าไหร่อะนะคะ คนคนนี้คุณอาจจะพบเจอกับเขา ในการทำงานก็ได้อะนะคะ เป็นคนที่มาจากต่างที่ เป็นคนที่มาจาก ต่างถิ่นนะคะ พบเจอกันในงานอาจจะต้องมีงานที่จะต้องติดต่อประสานงานหรือว่า เจอกัน ในแวดเป็นแวดวงของการทำงานเดียวกันนะคะ คนคนนั้นนะคะเขา คือมองว่าคุณเนี่ยเป็นอยู่กับคุณแล้วมีความสุขอะค่ะ สนุกสนานน่ะนะคะ มีความใจกันดีอะนะคะ เหมือนกับ เป็น เป็นความรักที่รู้สึกดีต่อกันนะคะ แล้วเขา เขาคนนั้นอาจจะมองว่าตัวคุณนะคะเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมอะนะคะ เป็นที่มีความครบความสมบูรณ์อะนะคะ เป็นผู้หญิงที่ สิบเหรียญนี่เป็นความหมายของไพ่โดยตรงนี่คือจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองอะนะคะ ตัวคุณเองอาจจะเป็นผู้หญิงที่มีฐานะอะนะคะ มี มีพร้อมในทุกๆอย่างอะนะคะ ครบสมบูรณ์อะนะคะ กว่า กว่าเขาคนนั้นน่ะนะคะ แล้วก็มีไพ่ The World เข้ามา มันหมายความว่าเหมือนกับตัวคุณนะคะ อาจจะ อาจจะเจอกับใครอะนะคะ ที่ มี มีการไปใช้ชีวิตอยู่ใน ใน ในต่างประเทศก็ได้อะนะคะ หรือว่าเป็นคนต่างประเทศก็ได้อะค่ะ เป็นคนที่อาจจะต่างวัฒนธรรมต่างภาษากับคุณก็ได้อะนะคะ แล้วก็เหมือนกับ เป็นความรักที่เข้าอกเข้าใจกันนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขอะนะคะ จริงๆแล้วไพ่ The World เนี่ยเป็นไพ่ความรักที่ดีมากๆเลยอะนะคะ เป็นไพ่ที่เหมือนกับ คนสองคนนะคะ อยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขโดยที่ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรก็ได้นะคะ แต่มันเหมือนกับสถานการณ์ตอนนี้มันคุณเองค่ะ เหมือนกับ ยังต้องการ ยัง ยังเลือกไม่ได้นะคะ ยัง ยังอยากจะหยุดพักตัวเองอยู่เฉยๆนะคะ ยังอยากที่จะไม่ ไม่อยากจะคิด ไม่อยากที่จะตัดสินใจอะไรใดๆนะคะ หรือ มันอาจจะมีเรื่องของการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างด้วยสภาวะที่มันจำยอมนะคะ มันเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นเหมือนกับมันบังคับให้ ให้เข้าสู่สภาวะของการจำยอมนะคะ แม่มดมองว่ามันมีไพ่ The Tower เข้ามารวมพร้อมทั้ง Hangman นะคะ แม่มดว่า เอ่อ ตอนนี้ค่ะสถานการณ์ ในส่วนของคุณนะคะ คุณอยู่ในสถานการณ์ของการเลิกลา หรือสถานการณ์ของการเพิ่งจบความสัมพันธ์มา เพราะว่าตัวเขาค่ะ อาจจะ เป็นคนที่ยังไม่จริงจังในความรักสักเท่าไหร่นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนที่ทำให้คุณหนักและเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ก็เลยเหมือนกับเกิดการเลิกราหย่าร้างหรือว่าแยกทางอะนะคะ ความหมายของไพ่ก็อ่านได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่มดจะขอไพ่เพิ่มแล้วกันนะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่เพิ่มในเรื่องของ The Tower นะคะ The Tower คืออะไรคะ ขอไพ่เพิ่มให้ The Tower ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ The Tower คือ Three of Swords ค่ะ แน่นอนค่ะ รักสามเศร้า รักซ้อน มีปัญหาเรื่องความรัก แน่นอนค่ะ ตอนนี้คุณต้องติดปัญหานี้อย่างแน่นอนนะคะ แม่มดมองเห็นพลังงานในภาพรวมของคุณนะคะ มันประมาณนี้จริงๆ เดี๋ยวแม่มดขอไพ่เพิ่มให้ Hangman หน่อยนะคะ Knight of Swords ค่ะ Knight of Swords หมายถึงการดื้อดึงค่ะ การต้องการเอาชนะกันนะคะ การทะเลาะถกเถียงกันนะคะ การที่ยังตกลงกันไม่ได้นะคะ มีความสัม มีปัญหาที่มีความสัมพันธ์ค่ะ แม่มดจะสรุปง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะคะ อ่านตามหน้าไพ่อะนะคะ เหมือนที่ผ่านมาค่ะ คุณอาจจะเจอกับผู้ชายที่เขาเอ่อเดินทางมาจากการทำงานนะคะ อาจจะเป็นคนที่ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศหรือเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ เขาคนนั้นยังเป็นคนที่ไม่จริงจังในเรื่องความรักค่ะ เป็นคนที่ชอบคบแบบไม่ผูกมัดนะคะ เขารู้สึก เขารู้สึกว่าเขาอยาก เขาก็รักคุณนะคะ อยากสร้างครอบครัวไปกับคุณนะคะ แต่ด้วยความที่ว่านิสัยรักสนุกของเขาอะค่ะ ยังไม่อยากมีภาระ ยังไม่อยากมีพันธะผูกพันกับใครอะนะคะ มันเลยทำให้คุณอะค่ะ เข้าสู่สถานการณ์ของการ ของการที่มีปัญหากัน มีปากเสียงกัน มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่หนักและเหนื่อย มันเป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องเลือก อยู่ในระหว่างการประเมินสถานการณ์นะคะ ที่ผ่านมา แต่ตอนนี้เหมือนกับสถานการณ์นี้มันจบไปแล้วค่ะ มันปิดสวิตช์ไปแล้วค่ะ เพราะว่าการทะเลาะถกเถียงหรือปัญหาการดื้อดึงเอาชนะอะไรต่างๆค่ะ มัน มันทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงอะนะคะ ตัวคุณเองเป็นผู้หญิงที่มี มีพร้อมทั้งทรัพย์สินนะคะ ทั้งคุณสมบัตินะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ คุณเป็นผู้หญิงที่ดีนะคะ แต่คุณอาจจะพบเจอกับคนที่เขายังไม่จริงจังในเรื่องความรักก็ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่มดจะขอไพ่เพิ่มในฝั่งของเขา เขาคนนั้นของชาวราศีพิจิกค่ะ เขาคิดอะไรอยู่คะ ชาวราศีพิจิก แม่มดเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าเกิดความรักมีปัญหานะคะ แม่มดแนะนำให้เรากลับมารักตัวเองก่อนนะคะ แม่มดเป็นกำลังใจให้นะคะ เขาคนนั้นของชาวราศีพิจิกค่ะ แนวโน้ม เขาคนนั้นของชาวราศีพิจิก หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนค่ะ Magician ค่ะ The Sun ค่ะ Four of Pentacles ค่ะ Devil ค่ะ The Moon ค่ะ The Lover ค่ะ Six of Pentacles ค่ะ Hermit ค่ะ Empress ค่ะ Six of Wands ค่ะ เขาคนนั้นของคุณนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ แม่มดมองเห็นตามหน้าไพ่นะคะ ตัวเขาอะค่ะ เหมือนเขาตัวเขาเองนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถค่ะ เป็นคนที่ฉลาดทีเดียวนะคะ เป็นคนที่มีมีพรสวรรค์ค่ะ เป็นคนเก่ง มีความเชื่อมั่นในตนเองสูงนะคะ เป็นคนที่มีทักษะในการพูดค่ะ การเจรจานะคะ ตัวเขาเองค่ะ เป็นคนที่ชอบเดินทางนะคะ แล้วก็มีความรู้โดดเด่นทางด้านภาษานะคะ คนคนนี้ค่ะ ความรู้สึกของคุณและเขาอะค่ะ ที่เข้ามานะคะ มันเหมือนกับว่ามันรู้สึกเป็นความสุขค่ะ ความรักที่สดชื่น ความรักที่สมหวังนะคะ มันเป็น มันมีไพ่ The Sun เข้ามานะคะ ไพ่ The Sun หมายถึงว่า บอกถึงว่ามันกำลังจะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ หรือว่าตัวคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือเปล่าคะ ตัวคุณค่ะ เป็นคนฉลาดอะนะคะ มีสติปัญญาเป็นเลิศอะนะคะ แล้วก็เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่สูงส่งอะค่ะ เป็นผู้หญิงที่เลอค่านะคะ เป็นผู้หญิงที่มีการศึกษาค่ะ เป็นผู้หญิงที่มีเกียรตินะคะ แล้วก็เป็นคนที่เพียบพร้อมในทุกๆด้านนะคะ เหมือนกับตอนนี้ค่ะ ตัวเขาอะนะคะ เขาพบกับคุณในขณะที่ตัวเขาเองอาจจะ commitment อยู่แล้วอะนะคะ หรือว่ามันอาจจะเป็นได้ว่าทั้งคุณและเขาอาจจะติด commitment ด้วยกันทั้งคู่ก็ได้นะคะ ความรู้สึกของคุณเมื่อสักครู่นี้มันเลยกลายเป็นความรู้สึกที่ผิดหวังพังทลายไม่สมหวังอะนะคะ แล้วก็มันมีไพ่หกไม้เท้าเข้ามาด้วยในตำแหน่งนี้ คุณและเขาต้องพบเจอกันในเรื่องงานแน่ๆค่ะ คุณและเขาต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ มีการเดินทาง คนคนหนึ่งค่ะ เดินทางมาจากต่างที่ต่างถิ่น อาจเป็นคนต่างชาติต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมจากคุณน่ะนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่พบเจอกับคุณในงานนะคะ ติดต่อประสานงานกันน่ะนะคะ ตอนนี้ค่ะ เขารู้สึก ยัง เขายัง พยายามปิดกั้นตัวเองอะนะคะ ไม่ให้แสดง ไม่ให้แสดงออกอะไรออกมามากอะนะคะ เหมือนกับเขายังไม่แสดงอะไรให้คุณเห็นชัดเจนถึงความรู้สึกถึงอะไร เพราะว่าตอนนี้ตัวเขาอะค่ะ ต้องการที่จะกลับไปใช้ เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ ไปกลับไปคิด กลับไปทบทวนเรื่องความสัมพันธ์ ความรู้สึก สิ่ง ต่างๆอะนะคะ ที่เขามีให้คุณอะนะคะ ตอนนี้เหมือนกับปลีกหนีสังคมค่ะ ไม่อยากพบ ไม่อยากเจอกับใครอะนะคะ ไปใช้เวลาอยู่กับตัวเองค่ะ ไปใช้เวลาส่วนตัวอยู่ในโลกส่วนตัวนะคะ หรือว่าตัวเขาอะค่ะ อาจจะเป็นคนที่มีอาชีพเกี่ยวข้องกับ วงการศึกษานะคะ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นนักวิชาการอะนะคะ หรือตัวเขาอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับวงการแพทย์พยาบาลอะนะคะ หรือตัวเขาเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ศาสนาก็ได้อะนะคะ หรือในในอีกแง่หนึ่งอาจจะมองว่าตัวเขาอาจจะเป็นคนที่สนใจในเรื่องของศาสนานะคะ ชอบสวดมนต์เข้าวัดปฏิบัติธรรมอะไรแบบนี้ก็ได้ เหมือนเขามองว่าตัวเขาอะค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ อยากอยู่คนเดียว ไม่อยากจะสนใจเรื่องราวอะไรต่างๆนานานะคะ ไม่อยากที่จะสนใจกับปัญหาค่ะ เหมือนตัวเขาฉลาดด้วยนะคะ ไม่แสดงความรู้สึกใดๆให้คุณรู้นะคะ ทั้งๆที่ความรู้สึกที่เขามีให้คุณเนี่ย มันก็มีมากมาย แต่เขาก็มีคนอื่นเช่นกันนะคะ เขายังมีเรื่องปกปิดปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่นะคะ สำหรับ ชาวราศีพิจิกก็ประมาณนี้นะคะ การดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมค่ะ เป็นการดูดวงแบบทั่วไปนะคะ มิได้ชี้เฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะสลับกันในตำแหน่งของคุณหรือของเขานะคะ หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์ค่ะ แม่มดขอขอบคุณทุกการกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม Channel ดูดวงความรัก by Witch Aim Tarot นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ